ให้ฟังเสียงเกรดวัสดุแข็งแรงทนทานแล้วก็หัวเนี่ยโตขึ้นกว่าเดิมมากเพราะฉะนั้นรับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิมแน่นอน สวัสดีครับ Jumbo A รีวิววันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมมารีวิวสว่านไร้สายตัวใหม่ที่เป็นตัวท็อปขึ้นมาแทนรุ่นเก่าอย่าง สองศูนย์หกศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ตัวนี้พัฒนาขึ้นมาอีก หก นิวตัน แต่ว่าด้านในเนี่ยมีการ repair มาใหม่ วัสดุ repair มาใหม่หมดเลย จะเป็นยังไง จะดีแค่ไหนไปดูกันเลยครับ เรามาดูในส่วนของสเปคกันเลยนะครับ สเปคตัวนี้เนี่ยกล่องแพ็กเกจจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแข็งอย่างดีนะ ตัวนี้เลยจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแข็งอย่างดี รุ่นที่มีตอกมาหน้ากล่องเลย CIDLI สองศูนย์หกหกแปด นะครับ ตัวนี้เป็นสว่านกระแทกไร้สายรุ่นใหม่นะ หกสิบหก นิวตัน มีการอัปเกรดมาจากเดิมเลย ด้านนอกประมาณนี้ไปดูภายในกันเลยดีกว่าครับว่าให้อะไรกันมาบ้าง โอเคครับ แกะกล่องออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเจอตัวเครื่องก่อนเลย ตัวเครื่องเนี่ยก็มีชื่อรุ่นว่า CIDLI สองศูนย์หกหกแปด นะครับ เป็นสว่านกระแทกไร้สายรุ่นใหม่นะหนึ่งตัว แบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด สองจุดศูนย์ แอมป์นะ ให้มาทั้งหมด สอง ก้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ยจะต่อเนื่องแน่นอน ก้อนหนึ่งใช้ก้อนหนึ่งชาร์จนะครับ ให้มา สอง ก้อนเลย แท่นชาร์จนะครับ ตัวนี้สีส้มแน่นอนเป็น fast charge ของ INGCO เจ้าประจำอยู่แล้วนะครับ หนึ่ง ตัว อุปกรณ์เสริม สี่สิบเจ็ด ชิ้นนะครับ ตัวนี้มาพร้อมดอกเจาะดอกขัน ดอกสกรูเจาะไม้เจาะเหล็กอยู่ด้านใน แล้วก็มีสกรูพวกงานยิงพุกเบื้องต้นด้วยนะครับ สี่สิบเจ็ด ชิ้น หนึ่ง ชุด พิเศษชุดนี้เนี่ยมีแถมดอกเจาะปูนมาให้ด้วย เป็นเซตดอกเจาะปูนเบื้องต้นเลยให้มา หนึ่ง ชุดครับ คู่มือแล้วก็ใบรับประกัน manual ตามปกติเลย มาดูในส่วนของสเปคกันเลยนะครับ สเปคตัวนี้นะครับเป็นสว่านไร้สายกระแทกได้นะครับ เจาะไม้ได้เจาะเหล็กได้เจาะปูนได้ ปรับได้สอง speed นะครับ แรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบหก นิวตันนะ สามารถปรับ speed ได้ด้านบนเลย โดย speed สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาที และ speed ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ สเปคเนี่ยไม่ได้มีการอัปเกรดเรื่องความเร็วรอบมานะ จะเห็นว่าความเร็วรอบเนี่ยเท่ากับอันเดิมเลย chunk ในการปรับนะครับ สามารถปรับได้สูงสุดที่ ยี่สิบสอง เบอร์นะครับผม แล้วก็สามารถปรับเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนได้จากทางหัวเลย ตัวนี้ chunk จะแยกกันชัดเจนนะนี่สามารถปรับได้เลย ตัวนี้เนี่ยก็มีการอัปเกรดภายนอกมาด้วยนะครับ หัวจับตัวนี้เป็นหัว สิบสาม มิลนะ สี่หุนจับดอกทั่วไปได้หมดเลย เจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนได้ แล้วก็ตัวภายนอกเนี่ยมีการอัปเกรดมานี่จะให้ดูคร่าวๆนะครับ จะเห็นว่าตัวหัว housing ตัวนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นมา ตัวนี้นี่นะครับ ให้ดูให้ฟังเสียงเกรดวัสดุแข็งแรงทนทานแล้วก็หัวเนี่ยโตขึ้นกว่าเดิมมาก เพราะฉะนั้นรับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิมแน่นอน มีไฟ แอล อี ดี ด้วยสามารถปรับซ้ายขวาได้ตามปกติเลยของมาตรฐาน INGCO นะครับ สเปคเบื้องต้นเนี่ยประมาณนี้นะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงไปลองเจาะจริงกันเลยดีกว่าครับ มาลองตัวสว่านรุ่นใหม่ของ INGCO นะครับ เป็นรุ่น CIDLI สองศูนย์หกแปดแปด นะ ตัวใหม่ล่าสุด หกสิบหก นิวตันนะครับผมจะมาลองขันสกรูกัน ผมอยู่ในโหมดขันสกรูนะ ปรับ torque ไว้ที่เบอร์หกนะครับ แล้วก็อยู่ในโหมดขันสกรูแล้วก็ปรับ speed ไว้ที่เบอร์สองนะครับ เบื้องต้นสำหรับการขันสกรูเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาลองขันยิงกับบล็อก metal sheet เป็นโหมดเจาะเลยนะ ผมว่าตัวสกรูมันยาวนะครับ แล้วก็ใส่กับดอกสกรูยิงแปรไม้พวกนี้นะ ใส่ห้านิ้วดู ตรงนี้จะเห็นว่ามันจะกินไม้ไปเลยนะ ถ้าใครอยากให้มันไม่กินเนี่ยก็สามารถมาปรับเป็นโหมดขันสกรูดูได้ แล้วก็ปรับโหมด torque จะปรับเป็น maximum เลยแล้วกันเนาะ เป็นเบอร์ ยี่สิบสอง มันจะลั่นปลายพอดี แต่ว่าจะไม่เต็มนะ อาจจะต้องย้ำกันอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้สำหรับการขันสกรู metal sheet แปไม้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองเจาะดอกใบพายกันดู อย่าลืมว่าก่อนที่จะเจาะอะไรต่อไปเนี่ยต้องเปลี่ยนโหมดก่อนนะ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะปรับมาโหมดดอกสว่านกันใช้เป็นเบอร์สองนะครับ ดอกที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นดอกใบพายนะ เบอร์ ยี่สิบห้า มิลนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการ test ดอกใบพายนะครับผมนี่นะใบพายของเราเนี่ยใช้เป็นดอกเบอร์ ยี่สิบห้า มิลนะครับผม ในส่วนของราคานะครับ ชุดสว่านกระแทกไร้สายรุ่นใหม่ตัวท็อปราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบ บาท ในเซ็ตประกอบไปด้วยแบตเตอรี่ สอง แอมป์แท่นชาร์จชุดกล่องมาพร้อมกับชุดดอกแถมอย่างดีเลย หนึ่ง ชุดนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อสามารถแคปหน้าจอในส่วนนี้ทักข้อความร้านได้เลยสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้า INGCO กับร้าน Jumbo A ของเรานะครับ สินค้าของ INGCO มีการรับประกันจากศูนย์ สอง ปี ซื้อกับร้าน Jumbo A รับประกันจากร้านเพิ่มไปเลยอีก สาม ปี รวมทั้งหมดเป็น ห้า ปีเต็มเลยนะครับ สิทธิพิเศษแบบนี้ความคุ้มค่าแบบนี้มีให้แค่ที่ Jumbo A ที่เดียวนะครับ และในปัจจุบัน Jumbo A ของเรามีสาขาใหม่แล้วนะครับ สาขาใหม่ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีนะครับ ลูกค้าคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้ามาชมช็อปของเรากันได้ หรือว่าลูกค้าคนไหนเนี่ยไม่สะดวกมาที่หน้าร้าน สามารถสแกน LINE แอดที่จะขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย มีทั้งสาขาใหญ่ตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีและสาขาใหม่ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ สะดวกสาขาไหนสแกนตามความต้องการได้เลย สำหรับในวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันได้ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ